สวัสดีค่ะทุกคนมินนี่นะคะ วันนี้นะคะมินนี่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแบรนด์ MOXI นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน top three เลยเนาะที่เป็นกระแสของกลุ่ม Roller Skate ตอนนี้ ก็จะมีเป็น Impala มีชายานะคะ แล้วก็มี MOXI วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับแบรนด์ MOXI กันนะคะ ว่าเขามีความเป็นมายังไง แล้วก็คุ้มค่าไหมกับการลงทุนซื้อน้องสักคู่หนึ่งค่ะคือสำหรับแบรนด์ MOXI เนี่ยนะคะ เป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกันนะคะ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้ว โดยคุณมิเชล สตอเลนนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเหมือนกับนักโรลเลอร์สเก็ตที่เก่งแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆด้วยนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยในตอนปีที่เขาก่อตั้งขึ้นนะ ปี สองพันแปด เนี่ยเขาทำการขายรองเท้าสเก็ตนะคะ ไปได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คู่เลยทีเดียว เยอะมากเลยนะ แล้วแบบแบรนด์ของเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำมือเป็น handmade ทั้งหมดเลย แบรนด์รองเท้า MOXI เนี่ยนะคะ เขาก็ มีชื่อเรียกในแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยชื่อรุ่นที่เขานำมาตั้ง ชื่อของรุ่นรองเท้า MOXI เนี่ยนะคะ ก็มาจากชื่อของสมาชิกในครอบครัวของคุณมิเชลนั่นแหละค่ะ อย่างเช่นรุ่นแจ็คนะคะ รุ่นแจ็คเนี่ยก็เป็นชื่อของน้องชายของคุณมิเชลนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นชื่อรุ่น Beach Bunny นะคะ เป็นชื่อที่มาจากชื่อของบทกวีที่คุณมิเชลเนี่ยเขาได้ เขียนไว้ให้กับสัตว์เลี้ยงของเธอ เป็นน้องกระต่ายนะคะ ชื่อว่าน้องนิมบัสกับน้องคราวเดียนั่นเองค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือรุ่นโลลี่ค่ะ รุ่นโลลี่นะคะก็คือรุ่นนี้ ดีใจมากนะคะที่ได้น้องมา รุ่นโลลี่เนี่ยนะคะมาจากชื่อของน้องสาวที่ชื่อว่าโรเลนนะคะ คุณโรเลนนั่นเองก็เป็นรุ่นที่แบบว่าฮิตที่สุดแล้วของแบรนด์ MOXI รุ่นโลลี่เนี่ยนะคะ มันเป็นแบบอะไรที่มันแบบ all purpose อะ มันสามารถ ใช้เล่นได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็เหมาะกับ beginner มากๆ <laughs> เคยได้ยินไหมแบบรองเท้าที่ดีอะมันจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่แบบดีๆนะคะ เนื่องจากว่าเอาจริงๆนะ skill การเล่นสเก็ตของมินนี่เองก็คือแบบ เลเวล beginner จริงๆ ก็เลยหวังว่าเออรองเท้าที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถฝึกซ้อมอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกน้องมา รองเท้าของแบรนด์ MOXI เนี่ยนะคะ ในทุกรุ่นไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม จะเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นแบรนด์รองเท้าที่แบบ made by heart อะทำด้วยใจจริงๆ เขาตั้งใจรังสรรค์ผลงานออกมาใส่ใจในทุกๆรายละเอียด แล้วก็คือเหมือนกับ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแบบจับต้องได้ คือมันไม่ใช่แค่มีคุณภาพธรรมดานะคะ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์รองเท้าที่มีคุณภาพสูงจริงๆ เดี๋ยวมินนี่จะขอรีวิวรองเท้าที่มินนี่ได้มา คือดีใจมากที่ได้มาเนี่ยแบบคือรักมาก อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไปไหนนะ กล้าเอามาใส่นะ กล้าเอามาแบบแนบหน้านะยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลย โอ้โหแบบมันสวยไปหมดเลยแบบล้อก็หมุนดีมาก แล้วก็ฐานล้อของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือจะกว้างกว่าปกติอะ beginner ก็คือรุ่นเนี้ยเหมาะที่สุดแล้ว หนังเนี่ยเขาเป็นแบบหนังกลับนะทุกคน แล้วก็ล้อของเขานะคะจะเป็นล้อ เจ็ดสิบแปด เอ เป็นแบบล้อแบบ soft wheel นะคะ นิ่มๆก็คือเล่น outdoor ได้ อ่ะ หาชื่อสีไม่เจอ แล้วก็จำชื่อสีไม่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ถ้าใครจะไปใส่ขึ้น ramp ไปสไลด์อะไรพวกนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนล้อนะ เปลี่ยนจาก soft wheel เนี่ยเป็น hard wheel นะคะ ก็ถึงจะใช้เล่นแบบ extreme ขนาดนั้นได้ รองเท้านี้นะคะใส่สบายมาก เพราะว่ามันแบบ กระชับตามรูปเท้าเลยอะนึกออกปะอ่าแต่อีกหนึ่งข้อนะคะก็คือตัวรองเท้าโรลี่เนี่ยเขาเป็นแบบนิ่มอะนึกออกปะมันคือเหมือนรองเท้าบูทที่ใส่ ทั่วไปเลยอะ แล้วมันก็ตรงข้อตรงเนี้ยมันก็นิ่มนะคะ มันก็เลยจะไม่ได้ support ข้ออย่างของแบรนด์ Impala หรืออย่างแบรนด์ชายา ตรงเนี้ยเขาจะหนาหน่อย เพราะฉะนั้นอะรุ่นแบบพวกนั้นอะเขาจะแบบ support ข้อมากกว่า จริงๆอะของของ Moxi ก็มีนะคะ รุ่น Beach Bunny เนี่ยเขาตรงเนี้ยเขาก็จะแข็งกว่ารุ่น Rowley มันก็จะช่วย support ข้อเวลาเล่นได้อะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบ ชอบชอบล้วนๆเลยนะคะ toe stop เขาก็เป็นแบบสีดำ standard นะคะ ตัวรองเท้านี้นะคะก็คือราคาสูงแหละ แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับคุณภาพที่สูงตามไปด้วยนะคะ สามารถแบบใส่ไปไหนมาไหนได้อย่างหนึ่งเลยคือสบายนะคะสองเลยก็คือคุณภาพดีแน่นอนสามนะคะก็คือทนทาน สามารถแบบใช้ได้เป็นสิบปีแน่นอน ตัวเอ่อตัว plate ของเขาเนี่ยนะคะจะเป็น iron นะคะ แต่ว่ามีน้ำหนัก ขอใช้คำว่าโคตรเบาอะ <laughs> เบามากจริงๆค่ะ เบามาก แล้วแบบอะไรก็ดูแบบแข็งแรงไปหมดเลยนะคะ ใต้พื้นรองเท้า ของโรลี่เนี่ยนะคะ ก็เขียนเลยว่า made in ยู เอส เอ อย่างที่บอกไปก็คือรองเท้าของเขาเนี่ยเขาผลิตในประเทศอเมริกานะคะ กว่าที่จะออกมาเป็นรองเท้าโรลี่คู่หนึ่งได้เนี่ยนะคะ ในโรงงานที่ผลิตอ่ะเขาจะมี station การผลิตใช่ปะแบบตัดหนังเอยประกอบส่วน part ต่างๆของรองเท้านู่นนี่นั่นอะไรยิบย่อยเต็มไปหมดเลยนะคะ รองเท้าคู่นี้ต้องแบบไปทีละ station ทีละ station ถึง แปดสิบห้า station กว่าจะได้ออกมาเป็นรองเท้าคู่หนึ่งอันเนี้ยกว่าจะได้ออกมาเป็นแบบโรลี่หนึ่งคู่อะทุกคน มันแบบ มันมี story มันมีความใส่ใจอ่ะมันมันมันเหมาะควรค่าแก่การลงทุนที่จะมีมาไว้ครอบครองสักคู่แล้วก็แบบฝึกเล่นไปพร้อมๆกับความน่ารักของน้องอ่ะจริงๆ อันนี้คือกล่องน้องนะ ตัวรองเท้านี้นะ คะมินนี่ได้
What's up, you guys? It's me again,
มาในราคา
for watching this video.
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
Hope you guys enjoyed. I know some of you guys are wondering
บาท มันแพงกว่าหน้าเว็บที่อเมริกานะคะ
most amazing
แต่ไม่ว่าจะสั่งจากอเมริกาจากฮ่องกงหรือสิงคโปร์อ่ะ
So basically, this is
มัน ก็ต้องมีค่าชิปปิ้ง มีค่าภาษี
I know this is
นู่นนี่นั่นกว่าจะมาถึงมือเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นในราคาที่มินนี่ได้มา
not. I just wanted to
มินนี่รับได้แล้ว ร้านที่มินนี่ซื้อเนี่ยเขามี MOXI เนี่ยค่อนข้างเยอะ อีกหนึ่งอย่างที่มันดีก็คือเราสามารถแบบไปลองไซส์ที่ร้านได้ อันเนี้ยไซส์ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะ อย่าง Impala เนี่ยมินนี่ใส่เจ็ดหรือสามสิบแปด ชายาก็ใส่เจ็ดหรือว่าสามสิบแปดเหมือนกัน แต่แบรนด์เนี้ยใส่หกนะคะ เหมือนเหมือนแบรนด์เนี้ยมันจะต้องลดลงมาไซส์หนึ่งหรือครึ่งไซส์อะไรประมาณเนี้ย มันแอบแบบกลัวว่าถ้าสั่งเองอ่ะมันจะมาได้แบบคับไปหลวมไปหรืออะไรไหม จะต้องมาคิดเยอะแยะไปหมดนะคะ อันนี้ก็คือดีไปลองที่ร้านเลยก็เลยแบบรู้ว่าตัวเองอ่ะใส่ไซส์ไหนอย่างถูกต้องเนาะ จริงๆเนี่ยมินนี่ได้ตัว toe guard มาด้วย toe guard ก็คือตัวที่หุ้มหัวรองเท้าอะค่ะ เพื่อที่จะป้องกันความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นขณะเล่นนะคะ รองเท้าเราจะเป็นรอยขีดข่วนอะไรต่างๆได้นะคะ จริงๆก็ลองแบบแต่งในหลายๆสไตล์ก็ได้ จะ toe guard เนี้ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ มันแล้วแต่เราเลยก็มันเป็นของแต่งอะเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะประมาณเนี้ย อันเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้นนอกจากร้อยเชือกนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะเอามารีวิวให้ก่อนว่าน้องเป็นแบบนี้ โอ้ฉันรักเขา ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ารีวิวได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเรียกว่าอะไรดี แต่ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะคะ กับความประทับใจหรือความชื่นชอบของตัวมินนี่เองที่มีต่อแบรนด์ MOXI Roller Skate นะคะ ยังอยากได้อีกหลายสี อยากได้แบบทุกๆสีเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องไปฝึกเล่นน้องโรลลี่สีแดงคู่นี้นะคะ ให้มีความชำนาญซะก่อนนะคะ จริงๆตอนนี้ก็คือแบบเล่นมาได้แค่ไม่กี่วันจริงๆ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย อืม แต่สนุกมากนะคะ รู้สึกว่ากีฬาโรลเลอร์สเก็ตเนี่ย ตอนที่เราเล่นอ่ะ มันมีความแบบอิสระในท่วงท่าที่เราจะแบบไปไหนได้นู่นนี่นะ โอ้ยลองเล่นดูอยากให้ได้สัมผัสความฟิน ความสบายใจ ความแบบสนุกไปด้วยกันนะคะ มัน burn แคลอรี่เยอะด้วยนะทุกคน เป็น cardio ที่ดีมากๆ มาสนุกไปด้วยกันนะคะ กับการเล่นโรลเลอร์สเก็ตค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ